ทำไมเอาเสื้อผ้าไปหลายชุดแท้ล่ะ
เอาไปเปลี่ยนเกิด
อืมเอาไปเปลี่ยน
แต่ครูบอกว่าใส่วันจันทร์
เนี่ยใส่วันจันทร์เมื่อกี้นี่ใส่ชุดอะไรไป
ใส่ชุดวันจันทร์
<laughs> แล้วทำไมถึงบอกว่าใส่ชุดวันจันทร์คุณครูบอกว่าไง
คุณครูบอกว่าวันพฤหัสให้ใส่วันจันทร์
แล้วครูสั่งวันไหน
วันอาทิตย์หน้า
ไม่ครูพูดเมื่อไหร่
พูดเมื่อวานนี้
<laughs> แล้ววันนี้วันอะไร
วันพฤหัส
<laughs> แล้วมันจะทันไหมเนี่ย
มีไม้แดง
แล้วทำไมต้องเอาชุดนี้ไปด้วยเนี่ย
นะ
ทำไมเอาไปชุดไปด้วยเนี่ย
เอาไปเปลี่ยน
เอาไปเปลี่ยนเปลี่ยนตอนไหนอีกอะ
ถ้าเกิดก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยน
อ้าว
ถ้าเกิดครูบอกว่าใส่วันจันทร์
อ๋อไม่แน่ใจใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่แน่ใจ
อืม
<laughs> สรุปแล้ว
อืม
สรุปแล้วเลยเอาไปสองชุดเลย
ได้
ตกลงว่า
ยับไม่ยับก็เอาไป
แล้วนักเรียนคนนี้ลืมอะไร
ไม่ได้ลืมอะไรแต่ แต่ว่าลืมเชือกเชือกหาย
เอาเดี๋ยว โอเคค่ะ
หน้าตาพี่ตันอย่างตลก